ระวังนะมันมีพวกผีกระสือ
ไอหัวโล้น โอ้โหได้ใครมาวะเนี่ย
หวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
เสียงแบบนี้ให้ทายน่าจะรุ่นแม่แล้ว
พี่พูดอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าหมายถึงว่าแม่ของลูกเสียงดูรุ่นใหญ่นะอันนี้
พูดอะไรอ่ะ ก็รุ่นใหญ่อยู่
มาเล่นกับลูกกับหลานเลยครับ
ใช่แล้ว
เรามาเล่นเกมทายอายุกันดีกว่า50
ฮะ
60
80
โอ้โห รุ่นนี้ใกล้ลงโลงแล้วยังไม่เล่นเกมอีกเหรอยาย
ใครบอกอายุยืน
รุ่นนี้ฟันปลอมร่วงหมดปากแล้ว
ยังใส่ฟันทอง
โอ้โหฟันทองซะด้วยตรงนี้ได้ใส่บัตรประชาชนมาหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ใส่
โอ้ยมันนี่มันเดี๋ยวสอนได้สอนเนี่ยอารมณ์เหมือนหลานสอนยายแล้วกันนะ
ดูแบบรุ่นใหญ่อะเอาง่ายๆอะต้องยกมือไหว้อะทรงเนี้ยจริงๆ
ได้หรือยังไหนลองดูสิ
จะขึ้นเหรอ
เฮ้ย
เกิดปี 2000 นี่อายุเท่าไหร่เหรอ
ใส่ม่วงไง
เราต้องบอกอายุจริงๆมาก่อนจะรับของรางวัลอะ
แต่ไม่เห็นให้ดูมั่งเลยอ่ะ
อ้าวเรื่องอะไรต้องให้ดู
ขี้โกงชิบเป่งเลย
ชิปเป่ง
ไว้เจอกันใหม่จ้ายาย
จ้า
ทรงดูมีอายุแต่ยังสวยอยู่ยังแบบน่ารักสมวัยอยู่